อ้าววิโรจน์ ไม่เข้าห้องน้ำ
ไม่หรอกครับผมถ่ายในรถเรียบร้อยแล้วครับผม ล้อเล่นครับผมยังไม่ปวดครับ
อ้าวแม่
จ๊ะ
แล้วเด็กคนนั้นนะจ๊ะ
อ้าว ยังไม่ออกมาเหรอจ๊ะ แม่ยืนรอตั้งนานนะนึกว่าออกมาแล้วนะเนี่ย
สงสัยน้องก็จะปวดฉี่อ่ะเลยลักไก่คลี่ด้วยเลยครับ
เฮ้ย
ขอโทษครับคิดดังไปนิดนึง เสียเวลาจริง
แม่ยืนรออยู่ตั้งนานแล้วนะ
ภาพรถชนเมื่อกี้ยังติดตาฉันอยู่เลย
นั่นน่ะสิพี่ ยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
มีอะไรกันเหรอครับพี่
เมื่อกี้มีอุบัติเหตุนะครับ คนเมาขับรถชนเด็ก
แล้วเด็กเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ตายคาที่เลยครับ สงสารพ่อแม่เด็กอะ ลูกสาวคนเดียวด้วย อายุสัก10 ขวบได้มั้งครับ
น่าสงสารจัง
ตอนไปถึงที่เกิดเหตุเห็นเด็กใส่เสื้อสีชมพูนอนจมกองเลือด ภาพยังติดตาอยู่เลยครับ พูดแล้วขนลุก งั้นผมขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนละกันครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณเชิญเลยครับพี่
น่าสงสารนะพ่อ
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าที่ตายเด็กผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
เรา อายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณ10 ขวบ
แล้วใส่เสื้อสีอะไร
สีเหลืองครับ
วิโรจน์ เสื้อสีชมพู
โอ้คุณรัตดาผมอุตส่าห์หลอกตัวเองแล้วใกล้แล้วเอาไงครับ ได้
คือรถผีเผลอมันจะมาได้ยังไงตัวเป็นอย่างนี้น้องเป็นคน
ใช่ใช่
นี่ทำใจดีสู้เสือขึ้นรถไป ไปขึ้นรถแม่
หนูเป็นอะไรจ๊ะ หนูตายแล้ว
แม่ อันนี้เพราะว่า ไปเถอะแม่
รอด้วยพ่อ พ่อรอด้วย พี่อย่าทิ้งหนูไว้
พี่ไม่รักเด็ก
ก็เธอนั้นน่ารักเกิ
ธันวา เป็นไงบ้างวะ แต่หน่อยว่ายังไงบ้าง
ฉันไปคุยกับตาน้อยมาแล้ว เขาก็ชอบแกอยู่
จริงเหรอวะ
แต่ติดอยู่เรื่องเดียวอะ
อะไรวะ
แฟนเก่าเขามาด้วย แกใจเย็นนะเว้ยอย่าเพิ่งหันไปมอง ค่อยๆ
เฮ้ย จริงด้วยว่ะ เขามองฉันเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อฉันเลยว่ะ
แกนี่มองคนขาดจริงๆแกไม่ต้องกังวลนะเว้ย ฉันคุยกับไอ้โอมันแล้ว ไอ้โอมันแค่อยากรู้ว่าแกจริงใจกับตาน้อยแค่ไหนไม่ใช่มาจีบแบบทิ้งๆขว้างๆนะ เอางี้แล้วกัน แกไปคุยกับเขาเลย มันชอบคนพูดตรงๆแมนๆ
ฉันนี่ไงลูกผู้ชายเป็นแมน เดี๋ยวฉันไปคุยกับเขาเลย
โชคดีนะสำลี
ขอโทษนะครับ ผมขอคุยกับคุณตามลำพังได้ไหมครับ
ตามลำพัง หมายถึง2 ต่อ 2
ใช่ครับ
ยินดีครับ
ท่านี้ครับ
ผู้ชายสมัยเนี้ยใจร้อนจังเลยนะ ไปก่อนนะ
เบาๆนะ
จ้า พ่อดาร์กช็อกโกแลต
ว่าที่น้องสะใภ้
สองคนนั้นก็ไปไหนอะพี่
เฮ้ย มาได้ไงทำไมไม่กลับบ้าน
อ้าวก็มาปาร์ตี้ไงพี่ พี่ว่าแต่ละออมไปไหนล่ะ
ออมขึ้นไปนอนแล้ว
โอ้โหไปนอน เจ็บแต่จบ
จบแล้วก็กลับบ้านไปสิ
จะรีบกลับทำไมล่ะพี่ รุ่นเล็กเนี่ยเขาขึ้นไปนอนแล้ว แต่ว่ารุ่นใหญ่เนี่ย เพียบเลย ไหนๆก็อุตส่าห์ปีนข้ามรั้วมาแล้วทั้งที วันนี้เนี่ยขอชกข้ามรุ่นมาสักวัน
ก่อนจะชกกับรุ่นอื่นเนี่ย ชกกับรุ่นพี่ก่อนไหม ไปเลยไม่ต้องมาทำหน้าแป้นแล้นกลับบ้านไปเลยลุงหมงจะมาด่าพี่เอา
โห นี่พี่ฟงไม่พูดกับน้องเฟยอย่างนี้ล่ะ เรื่องจิมซาจุยที่ร่วมสร้างที่เกาะฮ่องกงนั่นเหรอพี่
ฉันเป็นคนไทยมึงบ้าเปล่า กลับไปบ้านนู่น ไป ไปจิมซาจุยที่บ้านนู่น
กลับก็กลับ
ไป
วัยรุ่นเซ็งจริง
โอ้โหเดี๋ยว ทำไมจะพูดอะไรกับเขา
ไม่พูดก็ได้
กลับแล้วพูดกลับไป เดี๋ยว นี่มีปัญหาเข็มทิพย์เนี่ยกลับไปนู่นประตูอยู่นู่น
กูอยู่ทางนี้
นี่ผมถือว่าคุณกล้ามากเลยนะ เรียกผมออกมาคุยกัน2 ต่อ 2ต่อหน้าคนเยอะๆแบบเนี้ย คุณไม่กลัวคนอื่นเขารู้บ้างเหรอ
จะกลัวทำไมครับ ผมบริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ใจ แต่ไม่บริสุทธิ์กายละสิ
ก็ธรรมดานะครับ ผมก็ผู้ชายคนหนึ่ง ก็ต้องเคยผ่านทุกข์ผ่านสุขมาบ้าง แต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับ ที่ทำให้ผมรู้สึกประทับใจได้มากถึงขนาดนี้
งั้นผมถามคุณจริงๆนะ คุณชอบเขาจริงเหรอ
ถ้าไม่ชอบจริง ผมจะกล้ามาคุยแบบนี้เหรอครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ผมว่าคืนนี้นะ เราสองคนเนี่ย มีเรื่องต้องคุยกันอีกยาว
ครับ